สวัสดีครับผมวันนี้จะสัมภาษณ์น้อง เขาเดินเท้าเข้ามานะครับ อยากจะมาเป็น ช่างตัดผมนะครับ พอดีน้องเดินมาบอกว่าถามว่ารับช่างไหม นะครับ เราก็ถามว่าน้องตัดตัดผม มากี่ปีหรือว่าลงร้านหรือยังน้องบอกยังไม่เคยทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาถามว่าทำไมถึงอยากเรียนตัดผม เคยรู้ไหมว่าตัดผมเนี่ยเขาต้องเรียน
ไม่ครับ
ไม่เคยรู้เลย
ครับไม่เคย
อยู่ๆก็อยากจะมาจับปัตเตอร์เลียนตัดผมเลย
ครับ
อยากรู้ว่ารายได้เป็นยังไงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าถ้าเราเรียนตัดผมเนี่ย มันต้องไปเรียน
ครับ
อย่างพี่เนี่ยก็จบที่ สนามหลวงสองตลาดนัดธนบุรีเลียบคลองทวีวัฒนา ก็เรียนสี่เดือน
ครับ
สี่เดือนเนี่ยเรียนเสาร์อาทิตย์ ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่ต้องหาปัตเตอร์เลียน หาหวีซื้อปัตเตอร์เลียนซื้อหวีซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์เขาแนะนำกรรไกรอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ต้องมีทุนไปซื้อก่อน
ครับ
แล้วเราเข้าไปเรียนเขาเขาไม่ได้เก็บค่าเรียน ก็จ่ายแต่ค่ารถไปแล้วเราก็ไปลงที่สนามหลวงสองแล้วก็ไปเรียนเลยเสาร์อาทิตย์
ครับ
เลิกบ่ายสาม อันนี้อยู่ๆว่าเราจะเดินมาแล้วเราบอกว่าอยากอยากตัดผม มันทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้
ครับ
ต้องไปฝึกเรียนก่อน ต้องไปดู ว่าเขาตัดผมมันมีขั้นตอนเป็นยังไงไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีพื้นฐานเลยแล้วเราเดินมาถึงเราอยากจะจับปัตเตอร์เลียนตัด
ครับ
มันทำไม่ได้ อย่างเงี้ยฝึกอยู่ สี่เดือนที่ที่เรียนจบสี่เดือนนี้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลย
ครับ
สี่เดือนนะยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลย ยังตัดผมคนไม่เป็นเลย ยังยังยังได้แค่ขึ้นทรง สูงกลางต่ำแต่ยังเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีเลย เราก็ต้องมาหาประสบการณ์ข้างนอก มาเรียนเพิ่มเติมข้างนอก หาประสบการณ์ใน YouTube ในโลกโซเชียลทุกวันนี้พิมพ์คำว่าเรียนตัดผมเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องทั้ง TikTok ทั้ง YouTube Facebook มีหมด เขาจะสอนให้เราตัดผมว่าจะจะอะไรยังไงเราก็ดูเอาไหนที่มันง่ายๆ
ครับ
อย่างช่องนี้ก็ สอนเหมือนกัน ชี้แนะดีกว่าเขาไม่เรียกว่าสอน ถ้าสอนนั้นเป็นพวกอาจารย์ อันนี้ไม่ใช่อาจารย์ เป็นแค่ช่างธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็คอยชี้แนะช่างใหม่ คนที่อยากเรียนตัดผม รายได้อะถ้าเราอยู่ถูกที่ อย่างร้านเนี้ยมันอยู่ถนนใหญ่ รถมันวิ่งไว
ครับ
เขาก็เห็นเห็นเห็นแล้วแต่หยุดไม่ทันละก็เลยต้องไป อย่างตลาดถ้ามีตลาดลงตลาดได้ยิ่งดี
ครับ
เป็นตลาดนัดที่ขายทุกวัน เปิดทุกวันเนี่ยไปฝังร้านอยู่ตรงนั้นได้ยิ่งดี อันนี้รายได้
ครับ
ถ้าอยู่ในทำเลดี เดือนหนึ่งเป็นแสนก็มี อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
อย่างร้านเนี้ยเราเพิ่งจะเปิดมาเนี่ย แต่เราไม่ได้ทำเต็มเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันที่ต้องลูกค้าเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันที่ต้องมีลูกค้าเยอะแต่เราก็เลิกบ่ายสาม
ครับ
ร้านนี้มันเลิกบ่ายสามมันก็เลย อ่า เขาเรียกว่ารายได้เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำเป็นเป็นเวลาเนี่ย ร้านเนี้ยแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่พอเราทำเลิกบ่ายเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันที่ลูกค้าเยอะเนี่ยเราเลิกแค่บ่ายสาม
ครับ
นั่นแหละถ้าเกิดเราไปลงร้านถ้าเกิดว่าเราตัดเป็นแล้ว เราอยากจะเปิดร้านเป็นเจ้านายตัวเองได้ ไม่ต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเกิดเป็นช่างแล้วอย่างตัวถ้าเกิดเราเป็นช่างแล้วแล้วมาลงกับพี่เนี่ย พี่ก็จะให้เราอาจจะเจ็ดสิบ ตัดหัวร้อยยี่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกห้าสิบพี่ก็เอา
ครับ
นึกออกไหมเราก็ต้องแบ่งกับเจ้าของร้าน
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเองตัดหัวร้อยยี่เราก็ได้ร้อยยี่คนเดียวเลย
ครับ
อย่างวันนี้พี่เปิดบิลแค่หัวเดียว วันเนี้ย
ครับ
ได้ร้อยยี่สิบบาทได้แต่ค่าไฟ แต่รวมรวมทุกวันแล้วถ้ารวมกันเบ็ดเสร็จในร้านมันก็จะได้ วันหนึ่งอาจจะได้พันกว่าพันกว่าบาท หรือสองพันหรือยังไงก็แล้วแต่เราก็เอาไปเฉลี่ยใส่วันอื่นที่ไม่ได้ รวมๆแล้วรายได้เดือนหนึ่งก็ดี อย่าง <coughs> มันมีร้านหนึ่งที่ออกไปทางเนี้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเขาอยู่ขวามือร้านเขาเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วรายได้เขาเป็นแสน
ครับ
ถามว่าดีไหมดีป่ะ
ดีครับ
เดือนหนึ่งเดือนละแสนอะ
ดีครับ
ดีป่ะ
ดีครับ
อย่างร้านอีกร้านหนึ่งร้านพี่จะมีสองร้าน อีกร้านหนึ่งอยู่ฝั่งอ่าอยู่ อ่าหน้าตลาดเกาหลี
อ๋อร้านนั้นผมเคยไปตัดอยู่ครับ
ร้านนั้น เขารายได้ประมาณอย่างต่ำสามหมื่นอัพ
ครับ
เต็มที่ก็สี่หมื่นถึงสี่หมื่นเก้า
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
เดือนร้านเนี้ย ช่างอ่ะผมเนี่ยจะตัดอยู่สองร้านสองที่ที่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตกับที่นี่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตตัดแค่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือเลิกจากเนี่ยไปแล้วไปตัดเสาร์อาทิตย์มันเป็นตลาดกลางคืน
ครับ
ตัดอยู่ตรงนั้นก็ได้อาทิตย์หนึ่งอ่าสามวันตกไปวันละพันอย่างน้อย
ครับ
วันละพันอย่างน้อย ถ้าได้เยอะก็สามวันประมาณห้าถึงหกพัน
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
รายได้ดีไหม
ดีครับ
ทำไมถึงคิดอยากจะเรียนตัดผม
เพราะว่า
ไม่มีทางเลือกหรือว่า
มันไม่มีงานให้ทำครับ
มีคนแนะนำหรือว่า
ผมแบบมาเองครับแบบ
คิดเอง
ครับคิดเองว่ามันไม่มีงานให้ทำแล้วแบบ ไม่รู้จะทำงานอะไรแล้วครับก็เลยมาหาดูครับว่า แบบเรียนตัดผมมันยากไหมครับ
เมื่อกี้เดินเข้ามาเราไม่ได้บอกว่าเรียนตัดผมเราแบบว่ารับช่างตัดผมไหมถูกไหม
แล้วผมบอกว่าแบบถ้ เออครับ
หมายถึงว่าอ่า อยากเรียนตัดผม
อาจจะเรียนตัดผมแบบสอนหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ถ้าสอนหน่อยอ่ะบางบางบางที่อ่ะ มันเราต้องไปออกหน่วยแต่ทีนี้เราไม่มีคนสอนเราถ้าเกิดเรารับสอนเนี่ยเราต้องเสียเสียค่าสอนเราต้องคือเราอาจจะเจียดเวลาของการทำงานตรงนี้ไปเลยเราอาจจะไม่ได้ตัดตรงเนี้ย สมมติว่าเราไป อย่างตัวเราเองเนี่ยไปหาอาจารย์สอนให้คนเขาสอน
ครับ
ตอนตอนนี้ทำงานไหม
อันนี้ก็ ไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ทำเลย
ครับเพราะงานไม่มีครับ
เรียนไหม
เรียนว่าจะเรียนรถทอยครับจบป .หก ครับ
ตอนนี้จบป .หก เราเป็นคนพื้นที่สมุทรสาครไหม
ผมคนอุบลครับ
เป็นคนอุบล
ครับ
เสร็จแล้วมาทำงานแล้วไม่มีงานแล้วอยู่เราพักอยู่กับใคร
อยู่กับตายายครับ
อยู่กับตายายอายุมากไหม
ผมอยู่ตายายครับ
ไม่เขาอยู่นี่ปะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
ตากับยายก็อยู่นี่อยู่สมุทรสาคร
อยู่นี่มานานแล้วครับครับ
เขาอายุเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับลืม
เยอะไหมแก่ไหม
แก่แก่ครับเยอะประมาณน่าจะสักห้าสิบหกสิบได้ครับ
ห้าสิบหกสิบก็ยังทำงานไหวอยู่
ไหวครับ
อ่าแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ทำงานเลย
ผมก็ไม่ได้ทำมาสามวันแล้วครับ
ทำไมละงานล่าสุดเป็นงานอะไร
ส่งน้ำครับ
ส่งน้ำ
ครับ
ของอะไรอ่ะ
ของอันนั้นนะครับที่พี่กับน้องอะครับ
เออแล้วทำไมถึงออก
เพราะว่าอันเนี้ยแบบ มันวิ่งไม่ค่อยหลายเที่ยวครับแต่ก่อนมันก็ประมาณ
มัน
สี่ห้ารอบครับแต่เดี๋ยวนี้มันรอบสองรอบเองครับ
สิ เราได้เงินยังไง
ครับได้ทำเสร็จก็ได้ได้เลยครับทำเสร็จก็ได้เลยครับ
รายวัน รอบหนึ่งได้เท่าไหร่
เที่ยวละร้อยครับ
เที่ยวละร้อยถ้าสามเที่ยวก็ได้สามร้อย
ใช่ครับแต่ว่า
แค่นั้นใช่ไหมไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไร
ไม่มีครับ
ทีนี้ก็เลยคิด ไหนบอกว่าอะอะไรขอมีมีมีกุญแจรถเอาไปทำอะไร
อ๋ออยากเอาแบบไปใส่เวฟครับแบบ
เรามีรถเวฟ
ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
จะเอาไปใส่เวฟให้มันเป็นรีโมท
ครับแบบไปผลิตเป็นรีโมทแบบเปิดปิดนะครับ
ทำได้เหรอ
ก็ ให้ช่างทำให้ครับเพราะรู้จักช่างอยู่ครับ
อ๋อแต่เราอยากทำอยากเป็นแบบนั้น
ครับ
อ๋อ ทีนี้อย่างที่บอกรายได้มันดี แต่เราต้องเรียน
ครับ
เราต้องเรียนเราต้องหาที่เรียน
ครับ
ถ้าจะให้อาจารย์สอนต้องหาอาจารย์สอน ค่าจ้างค่าเล่าเรียนมันแพง
ครับ
เลยแนะนำอยากให้ไปเรียนศูนย์ฝึกอาชีพอยู่ที่สนามอ่าอยู่ที่นี่ก็นี่หลวงพ่อทวีศักดิ์เนี่ย
ผมไม่รู้จัก
โรงพยาบาลทวีโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์เนี่ยตรงใกล้ตลาดคุณนายเนี่ยเคยไปส่งน้ำป่ะตลาดคุณนายอ่ะ
เคยครับ
อ่าเลยไปหน่อยนึงเลี้ยวซ้ายไปน่ะ เขาก็มีสอนแต่เขาสอนทุกวัน
ครับ
เขาสอนทุกวันสอนฟรีด้วยแต่เราต้องไปทุกวันแต่เราต้องมีเครื่องมือ
ครับ
แต่ถ้าไปจะไปหาคนสอนให้อย่างอย่างมาหาผมเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ต้องสละเวลาเลยต้องคุณอย่างน้อยคุณต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับช่างอย่างน้อยๆต้องมีอย่างน้อยหมื่นหนึ่ง อันนี้เราพูดถึงนะแต่นี่ไม่รับสอน
ครับ ครับ
แต่เราถ้าเกิดเราจะไปหาอาจารย์ เอาเอาสมมติว่าเราไปร้านไหนก็ได้เนี่ยถ้าถ้าเขามีคนสอนเขาต้องเอาค่าสอนเขา อย่างน้อยๆต้องมีหมื่นหนึ่งเป็นอย่างต่ำแล้วจะสอนกี่เดือนกี่วันนั้นก็ไม่รู้แต่ถ้าเราไม่มีทุน เราไม่มีทุนเลยที่จะไปจ้างอาจารย์มาสอนถูกไหมหรือไปสอนไปให้อาจารย์แล้วสอนเรา เราก็ไปศูนย์ฝึกอาชีพของกรุงเทพมหานครที่แนะนำได้ตอนนี้คือหลวงพ่อทวีศักดิ์ เขาจะสอนหมดซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มีฟรีสอนซ่อมมอเตอร์ไซค์สอนซ่อมโทรทัศน์โทรศัพท์ สอนซ่อม อะไรเยอะแยะ มันเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ แล้วก็สอนตัดผม ถ้าไม่ไปหลวงพ่อทวีศักดิ์ก็ ตลาดกรุงตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองเรียบคลองทวีวัฒนากระทุ่งล้มสิบ สอนฟรีเหมือนกัน หาแต่ค่าแบตเตอเลี่ยนหาซื้อเครื่องมือเครื่องไม้ไป เขาจะมีหัวให้ลองตัดเยอะแยะมาก นี่คือสิ่งที่แนะนำได้ แต่ถ้าเราจะเดินดุ่มๆไปให้เขาสอนเนี่ย มันยากมันมันต้องเขาต้องสละเวลาของร้านแล้วก็ มาสอนเราต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับช่างนั่นแหละไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วอยากตัดตัดเลยตัดไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละ ถ้าเราอยากจะเรียนน่ะมันก็มีที่เรียนอย่างที่บอกที่แนะนำนี่แหละ คิดว่าโอเคไหม อ่าอย่างตลาดสนามหลวงพ่อทวีศักดิ์เขาก็สอนอย่าง สนามหลวงสองเขาก็สอนตัดผมฟรีของกรุงเทพมหานคร
ครับ
สมุทรสาครก็น่าจะมีแต่ไม่รู้ช่างไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะนะมันน่าจะเป็นในตัวจังหวัดนั่นแหละที่ มันมีแต่ละจังหวัดมันมีศูนย์ฝึกอาชีพอยู่ของแต่ละจังหวัดนะ แต่ทีเนี้ยก็จะบอกที่แนะนำได้คือหลวงพ่อทวีศักดิ์กับอ่า อ่าสนามหลวงสอง จริงๆนะ ถ้าเรา ไม่อะไรนะช่างแนะนำอยากให้ไปเรียนอายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปดเอง
ครับ
ถ้าเกิดเราคิดได้อย่างนี้นะบอกตรงๆนะแนะนำเลยนะจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ครับ
เนี่ยรายได้ ถ้าเกิดว่าเราจบแค่ป หกเรียนกศนเนี่ย เนี่ยทำงานมายี่สิบวันได้หมื่นแปดแล้วเนี่ย เดือนล่าสุดได้สามหมื่นหก นี่จบป หกเรียนกศนมปลายเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่มาเรียนตอนปีหกสอง หกเอ็ดหกสอง ตอนนี้หกแปดห้าหกเจ็ดปีแล้วที่เรียนจบมา
ครับ
ถามว่าตอนนี้ช่างอายุสี่สิบแปดแล้วนะ
ครับ
ช่างยังไม่ค่อยแข็งแรงนะไม่รู้จะยืนได้อีกนานแค่ไหนแต่เราอายุสิบแปดเราคิดว่าเราอยากเรียนตัดผมแล้วแนะนำเลยว่า ถ้าเราตัดเป็นเราจะดีกว่าเพื่อนที่เรียนปริญญาตรีอยู่ตอนนี้เลย
ครับ
จริงไม่ได้พูดเล่น
ครับ
แต่ถ้าเราเราเป็นเจ้าของร้านเองเราหาทำเลได้ดี หาทำเลที่จะเปิดร้านแบบนี้ได้ดี เราจะได้อย่างต่ำ สามหมื่น
ครับ
ทำเลดีๆนะอย่างต่ำนะ
ครับ
ถ้าดีเลยเจ็ดแปดหมื่นต่อเดือนเนี่ย ได้
ครับ
อันเนี้ยร้านช่างร้านเนี้ย เพิ่งเปิดได้เข้าปีที่สาม แต่ทำเลมันไม่ดีเลย ถามว่าทุนคืนได้หรือยังได้ไม่หมดแล้ว อยากจะหาทำเลใหม่อยากจะหาที่ตั้งร้านใหม่อยู่เหมือนกัน จะหาที่เป็นตลาด
ครับ
ช่างแนะนำว่าถ้าเราอยากจะทำจริงๆอ่ะให้ให้ตั้งใจทำเลยไปเลย
ครับ
แล้วมันตอนเนี้ยมันอาจจะลำบากหน่อยเราไม่มีรายได้เราไม่มีเงิน
ครับ
ตอนนี้ขอตากับยายไปเลยค่ารถค่ากับข้าวไปเรียนที่สนามหลวงขออ่า มาหาช่างก็ได้หาตังมาสักพันหนึ่งเดี๋ยวจะหาเครื่องมือให้
ครับ
แบตเตอเลี่ยนกรรไกร จะหาแบบให้ใช้ไปก่อน
ครับ
อย่างต่ำนะพันหนึ่งอย่างถูกๆหาแบบเอาแบบเอาให้ใช้ไปก่อนเราเก่งเราค่อยเราค่อยซื้อของดีๆใช้ แนะนำนะ
ครับ
ถ้าคิดได้แบบนี้ว่าอยากอยากอยากเป็นช่างตัดผมเนี่ยแนะนำเลยว่าตอนนี้อายุสิบแปดถ้าเราทำเป็นตั้งแต่ตอนนี้อายุสิบเก้าตัดเป็นนะแล้วเราจะไปโลดเลยเชื่อ
ครับ
มั่นใจได้
ครับ
ตอนนี้เพื่อนเราอาจจะเรียนปริญญาตรีหรือกำลังกำลังอ่าอายุสิบแปดเพื่อนก็กำลังเข้ามมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ก็ให้เขาจบเขาเรียนอีกสี่ปีเราไม่ต้องเรียนอีกถึงสี่ปีเหมือนเขาหรอกเราจะมีรายได้ก่อนเขาแล้วเราก็จะมีมากกว่าเขา แต่เราต้องตัดเป็นด้วย มีลูกค้า
ครับ
คิดว่าอยากทำไหม
อยากครับ
คิดว่าจะเอาไหม
เอาครับ
ไม่คืออย่างที่บอกเราต้องมีทุนน่ะไปหาเงินทุนมาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ก่อน บัตรลงแบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่ช่างมีอยู่ตอนนี้นะอย่างไอตัวไฟเขียวๆเนี่ยตัวนี้ก็ สี่พันห้าหรือเกือบห้าพันตัวหนึ่งแต่มันมีตัวถูกๆเจ็ดแปดร้อยก็มี พันหนึ่งก็มี เอาเอาไว้ซ้อมตัดเอาไว้หัดตัดเราตัดเป็นแล้วเรามีรายได้แล้วเราจะค่อยซื้อตัวที่มันดีๆแพงๆมาใช้ เป็นนักรบมันต้องมีอาวุธดีๆแล้วเรางานเราก็จะไปได้ดี
ครับ
แนะนำได้ดีไหม
ดีครับ
ถ้าถ้าถ้าคิดว่าอยากทำอยากได้จริงๆอ่ะไปเลยไปคิดได้แล้วทำเลย
ครับ
อย่าช้า อาจจะเสียเวลาหน่อย สักสี่ห้าเดือนหมายถึงว่าถ้าเราเริ่มเรียนได้ตอนเนี้ย ก็อีกก็คงประมาณ สิ้นปีเรียนจบ อายุสิบเก้าหาประสบการณ์
ครับ
อายุยี่สิบตัดเป็นแล้วรายได้เข้าแล้วคราวนี้
ครับ
เปิดร้านทำงานได้แล้ว แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะตอนแรกมันอาจจะยังเราไม่มีรายได้รายได้เราไม่มีแน่ๆสี่ห้าเดือนหรือปีหนึ่งเนี่ย สี่ห้าเดือนเนี่ยตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยพอหลังจากที่เราตัดเป็นแล้วเราไปลงร้านอาจจะไปแบ่งเปอร์เซ็นต์กับร้านนู้นนี่นั่นไปเราก็อาจจะมีรายได้เข้ามาแล้ว พอจะเข้าใจไหม
ไม่ได้ครับ
ดีไหมที่แนะนำเนี่ย
ดีครับ
อยากให้ไปนะ
ครับ
ไปคุยกับตากับยายเลย
ครับ
สนับสนุนผมหน่อย
ครับ
ดีกว่า เดินไปเดินมาหางานไม่ต้องหาแล้วถ้าคิดที่จะเรียนจริงๆอ่ะนี่แนะนำเลยบอกว่าดีแน่
ครับ
บอกว่าดีแน่ๆ เนาะ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อภูมิครับ
ภูมิ
ครับ
ไม่แน่ พี่อาจจะเห็นช่างภูมิ ที่อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยก็ได้ไม่มีใครรู้
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
เออ มีอะไรจะถามไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ้าว ไม่มีอะไรจะถามเลยเหรอ
ครับ
อ่านะครับอันนี้ก็น้องภูมินะครับอายุสิบแปดปีนะครับ อ่า จบมัธจบป หก
ใช่ครับจบปหก
แล้วก็ออกมานะครับอยู่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ออกมาอยู่กับตากับยายพ่อแม่
พ่อแม่อยู่อุบลครับ
เขาทำเขาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ทำไมเรามาอยู่เนี่ย
ผมมาเรียนที่เนี่ย
มาเรียน
ครับเรียนตั้งแต่เด็กครับเรียนตั้งแต่เด็กศูนย์ครับ
เราเรียนปปหนึ่งปประถมที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนวัดกลาง
นี่เหรอ
ครับสี่แยกครับ
เกษตรเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยนะครับน้องอายุสิบแปดปีเนาะ ตอนเนี้ยมาคิดริเริ่มมันมีน้องคนหนึ่งตัวเด็กๆเลยนะเล็กๆเลยนะยังไม่จบประถมมั้ง ตัดผมแล้วเก่งด้วยไปประกวดงานด้วย ขึ้นเก้าอี้ตัดนี่ต้องหาเก้าอี้มายืนตัดแล้วเก่ง ถ้าเราน้องคนนั้นน่ะอนาคตเขาจะอาจจะมีร้านใหญ่ๆร้านใหญ่ๆอาจจะเป็นช่างมือหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกอนาคต อันนี้น้องภูมินะครับ ก็สนใจ เดินเข้ามาที่ร้านบอกว่าอยากเรียนตัดผมนะครับทำอะไรบ้างที่ร้านที่ร้านไม่รับนะครับไม่ที่ร้านไม่รับสอนนะครับแต่ว่ามีสอนใน YouTube มีมีชี้แนะนะครับใน YouTube ที่ช่องอ่า Jucky barbershop นะครับผมก็น้องเข้ามาสอบถามเราก็เลยให้คำแนะนำไปนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ให้คำแนะนำน้องไปนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องจะทำได้ดีแค่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไงถ้าเกิดว่าได้ทำหรือว่าดีแล้วอยากจะขอคำแนะนำอะไรเดินเข้ามาได้เลย หรือไม่ก็ไปกด Subscribe ช่อง YouTube ของพี่ก่อน ไปดูไปก่อนไปเรื่อยๆอยากจะขอคำแนะนำอะไรก็เดินเข้ามาถามเลยพักอยู่แถวไหน
พักอยู่ แถวแถวโชคพันนีครับ
โชคปานีอ่ะก็ใกล้ๆเองนะครับ ก็อยากจะขอคำแนะนำมา
ครับ
มาดูได้เลย มาถามได้เลยว่า อ่า พี่ครับต้องทำแบบนี้ต้องอะไรยังไงแบบไหน
ครับ
มาถามได้เลย
ครับ
นะครับ แต่แต่ว่าถ้าคิดได้แล้วว่าอยากเรียนตัดผมเนี่ยไปคุยกับตากับยายเลย บอกว่าผมอยากเรียน ผมอยากเริ่มตั้งตั้งแต่ตอนเนี้ย เพราะว่ารายได้ ดีแน่นอน
ครับ
ถ้าเราตัดเป็นเราตัดเก่ง รายได้ดีแน่นอน อันนี้ ไม่งั้นช่างคงไม่เปิดกันทั่ว จนจะชนกันตายแล้วร้านหนึ่งร้านต่อร้านชนจะชนกันในตลาดก็มีสองสามร้าน ตรงนี้ร้านหนึ่งไปข้างโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่า รายได้ดี
ครับ
เนี่ย นอนทั้งวันบางทีนอนทั้งวันลูกค้ามามาตอนเย็นได้ตัดห้าหัวนี่ก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้ว เราวิ่งส่งน้ำทั้งวันสามร้อยสามเที่ยวสี่เที่ยวห้าเที่ยวไม่มีมีแต่สัประมาณสามเที่ยว
ครับ
ก็ได้สองสามร้อย
ครับ
นะ นะครับ อันนี้ก็แนะนำน้องภูมิไปนะครับว่า ให้ไปติดต่อนะครับที่ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ช่างจักกี้ทราบนะครับ ก็คืออ่า สนามหลวงสองนะครับ ตลาดนัดธนบุรีนะครับ ผมเลียบคลองทวีวัฒนา แล้วก็หลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับ ที่อยู่ แถวแครายอ้อมน้อยกระทุ่มแบนตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำน้องไป โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามความคืบหน้าของน้องนะว่าจะได้ไปเรียนจริงไหมว่าจะเอาจริงๆไหมนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นน้องมา ก็แสดงว่าน้องคงอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ แต่ถ้าน้องมาถามเราก็จะอัปเดตนะครับ ว่าน้องไปถึงไหน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ